ขับรถไปเก็บเกาลัดกับไปเก็บเห็ดกันค่ะ มาดูป่าฝรั่งเศสช่วง ตุลาคมเข้าฤดู ใบไม้ร่วงแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ แต่ว่าส่วนทางเหนือเขาเปลี่ยนกันสีสันสดใสแล้วค่ะ ฝรั่งเศสตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกับไปเก็บเกาลัดกันค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยช่วงนี้
Ça commence seulement.
มาจอดรถแล้วมาเจอน้องๆค่ะ น้องๆน่ารักมากๆเลยค่ะ แวะ มาทักทาย
Comment tu t'appelles? <laughs>
สัตว์เลี้ยงของชาวฝรั่งเศสค่ะ เราจะไปเก็บลูกเกาลัดและก็ไปเก็บเห็ดกันค่ะ
Salut les poules.
เด็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะ
ชอบมาเดินป่า พี่อเล็กกำลัง ตรวจสอบเห็ดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเกาลัดเต็มเลย เดินป่าช่วงนี้ก็จะได้เห็ดแล้วก็เกาลัด เก็บเกาลัดกันค่ะ
Éviter les sujets très oui, mais ce truc-là, c'est des histoires à avoir qui pointent des l'estomac, même s'il n'est pas mort.
ลูกเล็กๆเราไม่เก็บค่ะ
Vaut mieux pas.
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น เลย
Vaut mieux pas.
อุ้ย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เก็บเกาลัดกันค่ะ ทุบให้แตกกัน นี่เพิ่งหล่นใหม่ๆเลย พายุเข้าเมื่อเสาร์ที่แล้วนะคะอู้นี่ลูกนี้ใหญ่ๆลูกเล็กๆเราไม่เอา ใช่ใช่ นี่เราเก็บได้เยอะเลยค่ะ
Qu'est-ce que t'as dit là?